เกียรตินะคะเป็นถ้วยรางวัลนะคะถ้วยรางวัลจากนั้นนะคะเป็นป้ายเครือข่ายโรงเรียนอำเภอชาติการ4 นะคะถือโดย
ค่ะกีฬานักเรียนเครือข่ายสัมพันธ์ชาตการนะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทาง ท่านนายอำเภอ ชาตการ
นางสาวนะคะ
นะคะแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
เมธาพรวิพงเดชนะคะและเด็กหญิงนะคะยุพาวดีนามวิเศษนะคะปีนี้นะคะได้เป็นตัวแทนนะคะในการถือป้ายนะคะเครือข่ายนะคะโรงเรียนอำเภอชาติการ4นะคะ
บ้านดงนะคะ ท่าน ได้ให้เกียรติมา ในงานนี้นะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้
ยิ้มหน่อยลูก
ภาพสวยๆนะคะ
นะครับหลังจากขบวนเทิดพระเกียรตินะครับ ตามมาด้วยขบวนถ้วยรางวัลนะครับ ปีนี้ถ้วยรางวัลของโรงเรียนเครือข่ายชาติการ 4 ของเรานะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ 32 ถ้วยนะครับ
โอ้มากมายเลยนะคะสักของชนิดกีฬานะคะ
นะครับ ตามด้วยป้ายกีฬานักเรียนเครือข่ายสัมพันธ์ชาติการ 4 นะครับ
จากนั้นนะคะเป็นธงประจำเครือข่ายโรงเรียนอำเภอชาติการ4นะคะถือโดย
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยเยี่ยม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 
อภิสิทธิ์พิลาเกิดนะคะ เป็นตัวแทนนะคะผู้ถือธงเครือข่ายนะคะสีประจำเครือข่ายของเรานี่ก็เป็นสีเขียวนะคะ
ใช่ครับผมสีเขียวครับ ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์นะครับวงดุริยางค์นะครับ
นะคะ ดรัมเมเยอร์ ของโรงเรียน
ชุมชนวัดบ้านดงนะครับ
สวยงาม
ยิ่งใหญ่มากนะครับผม
ทักทายนะคะท่านประธานและคณะผู้บริหารนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะโอ้โหคณะดุริยางค์จากโรงเรียนชุมชนวัดบ้านดงมากๆเลยนะคะจัดมายิ่งใหญ่อลังการนะคะ มาแล้วค่ะโรงเรียนแรกนะ โรงเรียนขบวนของโรงเรียนบ้านน้ำทองน้อยค่ะ
บ้านน้ำทองน้อยนะครับ เรียนดีมีคุณธรรม เน้นวินัยมีน้ำใจนักกีฬานะครับ นี่คือโรงเรียนบ้านน้ำทองน้อยนะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่ 16 นะครับ บ้านเนินต้องนะครับตำบลบ้านดงนะครับ วันนี้มาในตรีโรคติดต่อนะครับ
โอ้โรคติดต่อ
ได้มีการถือป้ายรณรงค์นะครับ ระดับชั้นอนุบาลนะครับรณรงค์การป้องกันโรคมือเท้าปากนะครับ ระดับชั้นป .1 ถึงป .2 นะครับ ได้ร่วมกันรณรงค์นะครับ การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะครับ แล้วก็ระดับชั้นป .3 ถึงป .6 นะครับ ร่วม รณรงค์การป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับ อันนี้มาในตรีมของ
โรคติดต่อ
โรคติดต่อนะครับ ของโรงเรียนบ้านน้ำทองน้อยผ่านไปนะครับ
นะคะมีหลายโรคเลยนะคะในการนำเสนอวันนี้นะคะซึ่งมีคะแนนให้ด้วยนะคะกรรมการอย่าลืมนะคะบันทึกคะแนนไว้ในหัวใจ โรงเรียนต่อไปค่ะเป็นโรงเรียนขบวนของโรงเรียนชุมชนวัดบ้านดง
มาแล้วครับมาแล้ว
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของโรงเรียนชุมชนวัดบ้านดงนะคะ